วันนี้ ผมจะพามาสำรวจเกาะนะครับ ไปที่เสาสัญญาณกัน
Paren, esperen ahí. Why can't you assholes be on time for once, eh?
โดยที่ ไม่ต้องเสี่ยง เจอการ์ดไม่ต้องเสี่ยงเจอกล้องเลยครับ
Arms out, let's go. Okay,
ไปครับ
get over there.
ด้วยกัน
They will bring it soon. Go on.
ก่อนอื่นเลยผม ก็ขอแนะนำถ้าใครที่มีเงินก็ให้ไปซื้อชุดนะครับที่ร้าน เสื้อผ้าแล้วก็เซฟ ชุดมาเป็นชุดสกูบ้านะครับนี่ครับ ชุดว่ายน้ำแบบนี้ ชุดสกูบ้าก็คือชุดดำน้ำนะครับจะมี ถังออกซิเจนหน้ากากแล้วก็ตีนกบแต่ตอนนี้เราอยู่บนบกมันจะไม่มีให้นะครับพอเราลงน้ำปุ๊บเดี๋ยวมันจะโผล่มาให้เลยครับ ไปครับ เส้นทางปลอดกาดและกล้อง สำหรับคนที่เบื่อขับเข้าไปในเส้นทางหลักนะครับผมแนะนำมาเส้นทางนี้เลย เนี่ยเราขับมาจนเนี่ยครับ ถึงหาดนะครับขับจากสนามบินนะครับเลาะมาจนถึงหาดแล้วก็เราลงไปเลยนะฮะ ลงไปเลยพอเรามีชุดอยู่แล้วไม่เป็นไร นี่ครับพอลงมาปุ๊บเราจะมีตีนกบแล้วก็มีถังออกซิเจนมาให้เลย ว่ายไปเลยครับว่ายไปเลย จุดที่เราจะไปในแมปตรงนี้ก็คือนี่ครับ เราจะไปลงกันตรงนี้ ตรงนี้เลยแล้วเราก็จะวิ่ง อ้อมตรงนี้นิดเดียวการหนึ่งคนเพื่อไปที่เสาสัญญาณนะครับ พยายามดำนะครับดำแล้วว่ายมันจะเร็วกว่าว่ายบนน้ำนะครับ ว่ายไปเลยครับว่ายไปเลย ตรงนี้น้ำตื้นนะครับต้องว่ายไปไม่เป็นไร โอเคครับตรงนี้น้ำเริ่มลึกอ้าวไม่ลึกแล้ว <laughs> เหมือนจะลึก โอเคอันนี้ครับ ปลายทางเราอยู่ข้างหน้านี้เอง หรือบางคนที่ไม่ต้องไม่มีชุดสกูบ้าอย่างผมก็ไม่เป็นไรนะครับว่ายมาเลยก็ได้ว่ายยาวๆมาเลยก็ได้ นะครับทีนี้เราก็ วิ่งเลาะครับเลาะริมหาดไป วิ่ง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 ไปครับ นี่ครับ วิ่งยาวมา เรากาดผ่านครับ วิ่งเลย นี่ครับเสาสัญญาณอยู่ข้างหน้าแล้ววิ่งอย่างเดียวครับไม่ยาก ปรับเป็น first person นะครับวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง นี่ไงเห็นไหมครับ ไม่ต้องเจอเลยครับกล้องไม่ต้องเจอกาด มาถึงเสาสัญญาณได้แบบรวดเร็วทันใจ ก็แค่ต้องเปิดปุ่ม X กันนิดนึงครับวิ่งอย่างเดียวว่าอย่างเดียว เราไม่ต้องไปกระโดดไม่ต้องไปอะไรครับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องขับรถไม่ต้องขับครับ ไป เรียบร้อยครับ ไหนมาดูกันสิ รอบนี้ผมจะได้อะไร
Okay, I have access. The app is on your phone. Let us take a look.
Check the vault. Basement level.
เหล้าครับโอ้
Mister Rubio, what a fine antique bottle of diamond-encrusted tequila you have.
ไม่
A drink like this deserves to be appreciated, not
โอ้ ไม่ค่อยโอเค เพราะว่าเหล้าเป็นอะไรที่มูลค่าน้อยสุดนะครับ ในจำนวน อ็อบเจกต์หลักทุกอัน
Be a challenge. Use the wrong tool and you
โอเค ได้ทองหนึ่ง
Gold. Now this is worth noting down.
โอ้ รูปหนึ่งครับ
Ah, fine art. Excellent for money laundering. I will mark location.
โอเคครับ ทองอีกหนึ่งครับ โอเคครับ ทองสามกอง กับรูปหนึ่งรูปแล้ว โอเค ทองสี่ครับ ไม่เลวครับ ไม่เลว ทองสี่
Remember, you are not a pack mule. There is only so much you can carry. You want more? Bring friends.
โอเค รูปสองครับ ทองสี่ แบบนี้นี่คือสามคนนี่ได้ครบแน่นอน โอ้โห ทองห้าด้วย เยี่ยม
Position locked.
Objective หลักไม่ work แต่รองถือว่าดีงามครับ ดีงาม ทองห้านี่ สามสี่คนสบายครับ รูปอีกสองเลย ครับ วิธีจะกลับไป จะกลับไปสนามบินทำยังไง ไม่ยากครับ วิ่งไปเลย หากล้องให้เจอครับ ถ้าของเยอะขนาดนี้นี่ ผมจะไม่แวะถ่าย อ่า ของที่สนามบินนะ แต่ว่าถ่ายหน่อยก็ได้ครับ ถ่ายหน่อยก็ได้ เผื่อใครที่ดูตามมา ของข้างในมันไม่ค่อยเยอะ ก็เดี๋ยวตามผมมานะ ผมจะพาไป
If you wanted to be treated with respect, this wrong disguise.
โกดังแรกครับ ตรงเครื่องบิน
Still breathing, yes?
อยู่ชั้นล่างนะ ที่ไม่มีครับ ตรงนี้ไม่มีนะ ไปดูชั้นบนกัน โอ้โห เงินล้นๆ โอเคเงินครับ ถ่ายไว้
Aha, cash. Marking location now.
โคเคนครับ
I have marked this spot on the screen.
ถ้าเกิดว่าเพื่อนมากันแล้วสมมุติว่าไม่พอจริงๆ แนะนำให้มาเก็บโคเคนข้างนอกนะฮะ เพราะว่าในจำนวน Objective รองทั้งหมดเนี่ย ทอง ทองถือว่าแพงสุดนะครับ รองลงมาเป็นโคเคน แล้วก็รูปกัญชาเงินครับตามลำดับ ถ้ามีทองนี่เก็บทองให้เกลี้ยงครับ อย่าให้เหลือ ตรงนี้ครับอีกที่หนึ่งของตรงนี้นะ โอเคครับ หนึ่งกองครับ เป็นเงิน เพราะว่าข้างในนี่ค่อนข้างเยอะแล้วนะ ข้างนอกเลย ไม่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ไม่แปลก ไปครับ กลับเมืองเรากัน โอเคครับ ยังไงก็จบไปแล้วนะครับ กับการพาไป scope โดยการหา Objective หลักรอง ที่เราจะต้องปล้นนะครับ เป็นไงครับ โอเคไหม ชอบกันไหมครับ ถ้ายังไงชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Casanova Boy ของผมด้วยนะครับ